ซื้อไก่ไข่มาเลี้ยงเมื่อ สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ผ่านมาแล้วสิบเดือนแล้วครับ จากสิบตัวนะครับ ไก่เล็กตอนนี้เหลือ โตขึ้นมาได้สองตัวครับ ตอนที่มาเลี้ยงนี่อาจจะทำรัง ทำเล้าให้เขาอยู่ไม่ไม่ดีนักครับ ผลก็คือถูก แมวถูก นกครับขโมยไปกินซะ เลยเหลือแค่สองตัวครับ ผ่านมา สิบเดือนตอนนี้เจ้าสองตัวนี้เริ่มไข่แล้วครับ ไม่หนึ่งฟองก็สองฟองแล้วครับ มีไข่ทุกวันนะครับ ส่วนการให้อาหารนะครับ จะให้หัวอาหารครับ บางครั้งก็เสริมด้วย ต้นผักตบชวาครับ โยนมาให้เสริมทุกวันครับ แต่ที่ผ่านสองวันนี้ได้ทดลอง เปิดให้ไก่ไข่สองตัวนี้ออกมา เดินเล่นได้แล้วครับ ให้เขาหากินหญ้ากินแมลงรอบๆบ้านครับ แต่เขาต้องระวังเจ้าสุนัขสี่ตัวที่เลี้ยงอยู่นะครับ เพราะว่า ไปแอบ ขโมยไก่ชาวบ้านเขากินประจำนะครับ ตอนนี้ต้องฝึกให้ อยู่กับไก่ไข่เจ้าสองตัวนี้ให้ได้ครับ เพราะว่าต่อไปอาจจะหาไก่ บ้านมาเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหมดปัญหาเรื่องเจ้าสุนัขนี่ก็คงจะ ได้เลี้ยงไก่เพิ่มเติมแน่นอนครับ นี่แหละครับไก่ไข่สองตัวครับ ก็ ให้ไข่วันละใบสองใบนี่ก็ถือว่า ได้ ประโยชน์เยอะทีเดียวครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะทีเดียวครับผม